มีวลีหนึ่งที่ทรงพลังมากเลยครับ เวลาที่คนจะพูดถึงภาพรวมอำนาจในจีน วลีนั้นบอกว่า เหนือ ใต้ ออกตกและกึ่งกลาง พรรคคือนำทุกสิ่ง
อืม เป็นวลีที่สรุปได้เห็นภาพชัดมากเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่าวลีนี้มันมีความหมายจริง ๆ ยังไง โดยใช้ข้อมูลที่เรามีมาทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า ระบบปฏิบัติการของประเทศมหาอำนาจแห่งนี้กัน
ค่ะ
เพราะมันมีคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ คือเวลาเราพูดถึงผู้นำจีนอย่างสีจิ้นผิงเนี่ย เราจะได้ยินตำแหน่งประธานาธิบดีบ่อยที่สุด
ใช่ค่ะ ทุกคนจะคุ้นกับคำนี้
แต่เอาเข้าจริงแล้วอำนาจที่แท้จริงของเขามาจากตำแหน่งนั้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นมากครับ
นั่นเป็นคำถามที่ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ เพราะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสเอ่อกายวิภาคของอำนาจในจีนให้เห็นกันเป็นชั้นๆเลย
ครับผม
เพื่อให้เข้าใจว่ากลไกที่ควบคุมคนเป็นพันล้านคนเนี่ยมันทำงานยังไง เราจะมองผ่านเสาหลักสี่ต้นด้วยกันค่ะ
สี่เสาหลัก
ใช่ค่ะ เริ่มจากโครงสร้างอำนาจสูงสุดเลย แล้วก็ไปดูเรื่องลำดับชั้นการตัดสินใจ แล้วก็กลไกควบคุมภายใน และสุดท้ายคือการใช้อำนาจผ่านเทคโนโลยี ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าการปกครองไปเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่เสาหลักแรกกันเลยดีกว่า เรื่องโครงสร้างอำนาจสูงสุดนี่แหละครับ
ได้เลยค่ะ
จากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนว่า กุญแจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งเดียว แต่อยู่ที่การรวม สามตำแหน่งสำคัญไว้ที่คนคนเดียว หรือที่เรียกว่า สาม ประสาน
ซานเวยี่ถี่ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นครับทำไมตำแหน่งประธานาธิบดีตำแหน่งเดียวมันไม่พอเหมือนประเทศอื่นๆล่ะครับ
เพราะว่าในระบบของจีนเนี่ยอำนาจมันไม่ได้มาจากแหล่งเดียวค่ะ โมเดล สาม ประสานคือหัวใจของการรวบอำนาจที่สำคัญที่สุด สาม อย่างมาไว้ในมือคนเดียว
สามอย่างที่ว่ามีอะไรบ้างครับ
ก็คืออำนาจเหนือพรรคอำนาจเหนือรัฐ แล้วก็อำนาจเหนือกองทัพค่ะ
พรรค รัฐ แล้วก็กองทัพ
ใช่ค่ะ เรามาดูทีละตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งแรกและต้องขีดเส้นใต้เลยว่าสำคัญที่สุดก็คือ เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนค่ะ
อ๋อ ตำแหน่งนี้แหละครับที่สำคัญสุด
ตำแหน่งนี้คือการคุมพรรคค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดอำนาจที่แท้จริงทั้งหมดเลย เป็นคนกำหนดทิศทาง นโยบาย อุดมการณ์ทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนี้เลยค่ะ
หมายความว่าถ้าให้เทียบกันแล้วตำแหน่งเลขาธิการพรรคนี่มีอำนาจมากกว่าตำแหน่งประธานาธิบดีที่เราคุ้นเคยกันอีกเลยครับ
ถูกต้องค่ะ มากกว่าแบบเทียบกันไม่ได้เลย ซึ่งก็นำเรามาสู่ตำแหน่งที่สองคือประธานาธิบดี
ครับ
ตำแหน่งนี้คือการคุมรัฐ แต่ต้องเข้าใจนะคะว่ามันเป็นตำแหน่งในเชิงพิธีการเป็นหลัก
เชิงพิธีการ
ค่ะ มีไว้สำหรับเป็นประมุขของรัฐในเวทีโลก ใช้ในการทูตต้อนรับผู้นำต่างชาติ แต่ในทางปฏิบัติอำนาจตัดสินใจจริง ๆ แทบจะไม่มีเลยเมื่อเทียบกับเลขาธิการพรรค
อืม
นี่เป็นจุดที่ผู้นำต่างชาติมักจะสับสนกันบ่อยๆ เพราะเขาคุ้นกับการคุยกับประธานาธิบดีที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุด แต่ในจีนไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
และตำแหน่งสุดท้ายแล้วครับที่มาเติมเต็ม สาม ประสานนี้
ตำแหน่งที่ สาม คือประธานคณะกรรมาธิการการทหารส่วนกลาง หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือการคุมปืนนั่นเองค่ะ
คุมกองทัพ
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่แตกต่างและสำคัญมากๆ ที่ต้องทำความเข้าใจเลย เพราะว่ากองทัพปลดแอกประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ เนี่ยไม่ใช่กองทัพของรัฐหรือของชาตินะคะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
แต่เป็นกองทัพของพรรคคอมมิวนิสต์โดยตรงเลยค่ะ มันมีคำพูดของเหมาเจ๋อตุงที่ว่าอำนาจรัฐเกิดจากปากกระบอกปืน
อืม เคยได้ยินครับ
นั่นแหละค่ะ มันสะท้อนความจริงข้อนี้ได้ดี การที่คุมกองทัพได้โดยตรงก็คือการการันตีว่าพรรคจะยังคงอยู่ในอำนาจต่อไปค่ะ
โอ้โห นี่เป็นจุดที่เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ การที่กองทัพภักดีต่อพรรคโดยตรง ไม่ใช่ต่อรัฐธรรมนูญหรือประเทศชาติ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าภารกิจหลักของกองทัพคือการพิทักษ์อำนาจของพรรค ดังนั้นการที่คนเดียวคุมทั้งพรรคทั้งรัฐในเชิงสัญลักษณ์ และก็ทั้งกองทัพด้วย ก็คือปิดประตูทุกช่องทางที่จะมีคนมาท้าทายอำนาจได้เลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันมีกฎเหล็กข้อหนึ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยเวลาวิเคราะห์การเมืองจีนก็คือพรรคอยู่เหนือรัฐบาล
พรรคอยู่เหนือรัฐบาล
ใช่ค่ะ รัฐบาลเปรียบเสมือนแค่ฝ่ายปฏิบัติการที่มีหน้าที่นำเอานโยบายที่พรรคกำหนดไว้แล้ว ไปทำให้เกิดขึ้นจริงเท่านั้นเองค่ะ
ชัดเจนมากครับ ทีนี้พออำนาจสูงสุดมันรวมส่วนไว้ที่คนคนเดียวแล้ว แต่คนเดียวคงตัดสินใจทุกเรื่องไม่ได้
แน่นอนค่ะ
คำถามต่อมาคือ แล้วอำนาจนั้นมันถูกแปลงไปสู่การตัดสินใจเชิงนโยบายสำหรับคนเป็นพันล้านคนได้ยังไง ในข้อมูลมีคำที่น่าสนใจมากคือ ประชาธิปไตยรวมศูนย์ ซึ่งฟังดูย้อนแย้งในตัวมันเองมาก ๆ เลยครับ
อืม ฟังดูขัดกันนะคะ
ใช่ครับ มันจะเป็นประชาธิปไตยแล้วรวมศูนย์ในเวลาเดียวกันได้ยังไงครับ ในทางปฏิบัติแล้วคำไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของกระบวนการตัดสินใจทั้งหมดของพรรคเลย ในทางทฤษฎีนะคะคำว่าประชาธิปไตยหมายถึงการเปิดให้มีการถกเถียง อภิปรายกันอย่างเต็มที่
ครับ
แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้แค่เบื้องหลังภายในวงประชุมปิดของพรรคเท่านั้นค่ะ
อ๋อ คือคุยกันในห้องปิด
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพการเถียงกันเรื่องนโยบายเศรษฐกิจ อาจจะมีฝ่ายที่หนุนตลาดเสรี กับอีกฝ่ายที่อยากให้รัฐควบคุมเข้มงวด สองฝ่ายนี้ก็จะสู้กันด้วยข้อมูลหลังฉากอย่างดุเดือดเลย
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การอภิปรายจบลง และผู้นำสูงสุดมีมติออกมาแล้วคำว่ารวมศูนย์จะเริ่มทำงานทันทีค่ะ
หมายความว่าพอมีคำตัดสินสุดท้ายออกมาแล้ว ทุกเสียงวิจารณ์ต้องเงียบไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทุกคนทุกระดับชั้นต้องปฏิบัติตามมตินั้นอย่างเคร่งครัด ไม่มีเงื่อนไข และไม่มีการโต้แย้งในที่สาธารณะอีกต่อไป นี่คือกลไกที่ทำให้ทั้งประเทศเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันอย่างรวดเร็ว
เข้าใจแล้วครับ คือถกกันให้จบหลังบ้าน แต่หน้าบ้านต้องเป็นเสียงเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นถ้าจะตอบคำถามคุณก็ต้องบอกว่าคำว่ารวมศูนย์มีน้ำหนักมากกว่า ส่วนที่เป็นประชาธิปไตยเป็นแค่กระบวนการภายในที่นำไปสู่การรวมศูนย์ในท้ายที่สุด
แล้วโครงสร้างของคนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจนี่มันเป็นยังไงครับ ดูเหมือนว่าเป็นรูปพีระมิดที่ชัดเจนมาก
ใช่เลยค่ะ มันเป็นโครงสร้างพีระมิดที่อำนาจยิ่งสูงยิ่งกระจุกตัวที่ยอดสุดของพีระมิดเลยนะคะ คือส่วนที่ทรงอำนาจที่สุด เรียกว่าคณะกรรมการประจำกรมการเมืองหรือ Politburo Standing Committee
PSC ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้มีสมาชิกแค่ เจ็ด คนเท่านั้นในปัจจุบัน
เจ็ด คน
ค่ะ รวมถึงตัวท่านเลขาธิการพรรคด้วย อาจจะเปรียบกลุ่มนี้ได้ว่าเหมือนบอร์ดบริหารของประเทศจีนที่ประชุมกันลับๆทุกสัปดาห์ เพื่อตัดสินใจเรื่องที่สำคัญที่สุดทุกเรื่องของประเทศเลยค่ะ
แค่ เจ็ด คนคุมชะตาชีวิตคน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน สัดส่วนมันน่าทึ่งมาก แล้วระดับถัดลงมาล่ะครับ
ระดับที่ สอง ถัดลงมาก็คือกรมการเมืองหรือโพลิตบูโร กลุ่มนี้จะมีสมาชิกประมาณ ยี่สิบสี่ คน ซึ่งก็รวม เจ็ด คนจาก PSC เข้าไปด้วย
อ๋อ รวมกันอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ หน้าที่หลักของคนกลุ่มนี้ก็คือดูแลกระทรวงหรือมณฑลที่สำคัญสำคัญ แล้วก็แปลงนโยบายจาก PSC ให้มันจับต้องได้มากขึ้น
ครับ
และระดับที่ สาม ซึ่งเป็นฐานของพีระมิดอำนาจระดับบน ก็คือคณะกรรมการกลางหรือ Central Committee ซึ่งมีสมาชิกประมาณ สองร้อย กว่าคน
โอเค อันนี้เยอะขึ้นมาหน่อย
ค่ะ ก็จะมีพวกรัฐมนตรีผู้ว่าการมณฑลนายพลระดับสูง กลุ่มนี้จะประชุมกันปีละครั้งสองครั้ง เพื่อรับรองนโยบายที่ถูกส่งลงมาจากข้างบนอีกทีหนึ่ง เป็นเหมือนการตรายางให้ความชอบธรรมกับมติของผู้นำกลุ่มเล็กๆ ข้างบนนะคะ
พอเห็นภาพพีระมิดแบบนี้แล้ว มันทำให้เข้าใจเลยว่าอำนาจมันรวมศูนย์อยู่ที่คนกลุ่มเล็กๆ ที่ยอดสุดจริง
ใช่ค่ะ
ๆ ทีนี้มาถึงคำถามที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดเลย คือเมื่อมีโครงสร้างแล้ว จะแน่ใจได้ยังไงว่าคนนับล้านในระบบจะปฏิบัติตาม พรรคมีกลไกอะไรในการควบคุมคนจำนวนมหาศาลขนาดนี้ ให้ภักดีและเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือส่วนที่เป็นเหมือนดาบและโล่ของพรรคเลย เป็นกลไกการควบคุมภายในที่แข็งแกร่งมาก มีสองหน่วยงานที่ทรงพลังอย่างยิ่ง แต่คนนอกไม่ค่อยได้ยินชื่อ
หน่วยงานอะไรบ้างครับ
หน่วยงานแรกคือกรมจัดตั้งหรือ Organization Department ค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพความทรงอิทธิพลของหน่วยงานนี้นะคะ อาจจะให้ฉายาว่าเป็นฝ่าย เอช อาร์ ของพระเจ้าเลยก็ได้ค่ะ
ฝ่าย เอช อาร์ ของพระเจ้า แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา ทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
หน้าที่ของกรมจัดตั้งคือการบริหารทรัพยากรบุคคลทั้งหมดของพรรคและรัฐค่ะ พูดง่ายๆ คือเป็นผู้ควบคุมเส้นทางอาชีพของเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งหมดในประเทศจีนเลย
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ค่ะ ตั้งแต่การคัดเลือก แต่งตั้ง เลื่อนตำแหน่ง ไปจนถึงการโยกย้าย ความน่าทึ่งของมันคือขนาดและขอบเขต หน่วยงานนี้มีแฟ้มลับของเจ้าหน้าที่ทุกคน ซึ่งบันทึกทุกอย่าง ตั้งแต่ผลงาน ความผิดพลาด ไปจนถึงระดับความภักดีต่อพรรคเลย
อืม การจะก้าวหน้าได้ไม่ใช่แค่ทำงานเก่ง แต่ต้องมีแฟ้มที่ดีด้วย
ใช่ค่ะ ความภักดีคือสิ่งสำคัญที่สุดในมุมมองของพรรค ซึ่งนี่ก็เป็นข้อวิจารณ์เหมือนกันนะคะ ว่ามันอาจจะทำให้ได้คนที่ไม่เก่ง แต่เอาใจเก่งมาอยู่ในตำแหน่งสำคัญ
ครับผม
แต่สำหรับพรรคนี่คือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการสร้างความมั่นใจว่าทุกคนจะอยู่ในแถว นี่คือไม้นวมหรือแครอทที่คอยชี้นำทางอาชีพของทุกคนค่ะ
ถ้ากรมจัดตั้งคือแครอทแล้วอะไรคือไม้แข็งล่ะครับ
ไม้แข็งที่ว่าก็คือหน่วยงานที่ สอง ค่ะ คณะกรรมการตรวจสอบวินัยส่วนกลาง หรือ ซี ซี ดี ไอ
ซี ซี ดี ไอ
ค่ะ หน่วยงานนี้อาจจะเปรียบได้กับเพชฌฆาตปราบโกง โดยเฉพาะในยุคของสีจิ้นผิงที่มีนโยบายปราบเสือและตบแมลงวัน
ปราบคอร์รัปชันทั้งรายใหญ่รายย่อย
ใช่เลยค่ะ อำนาจของ ซี ซี ดี ไอ นี่น่าเกรงขามมาก ในอดีตเขามีระบบที่เรียกว่าซวงกุย ที่อนุญาตให้คุมตัวเจ้าหน้าที่พรรคที่ต้องสงสัยมาสอบสวนในที่ลับได้เป็นเดือนๆ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมปกติเลย
หมายความว่าพวกเขามีอำนาจเหนือกฎหมายปกติอย่างนั้นเหรอครับ
ในช่วงเวลานั้นก็อาจจะพูดแบบนั้นได้ค่ะ ปัจจุบันระบบนี้ถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่ที่เรียกว่าหลิวจื้อ ซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายมากขึ้น
อืม
แต่แก่นของอำนาจในการคุ้มคุมตัวและสอบสวนเจ้าหน้าที่ โดยไม่ต้องผ่านตำรวจหรืออัยการปกติยังคงอยู่ ลองนึกภาพดูสิคะว่ามันสร้างความหวาดกลัวให้กับเจ้าหน้าที่ขนาดไหน
แค่ได้ยินว่า ซี ซี ดี ไอ มาเคาะประตูก็คงหนาวหนาวร้อนร้อนๆแล้ว
ใช่ค่ะ นี่คือดาบที่คอยฟาดฟันคนที่ไม่ภักดีหรือทุจริตค่ะ
เป็นการผสมผสานระหว่างการให้รางวัลและการลงโทษที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ นะครับ แต่ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดูเหมือนว่าจีนจะไม่ได้หยุดอยู่แค่เครื่องมือแบบเดิมๆ
ใช่ค่ะ
ข้อมูลของเราชี้ว่ามีการเพิ่มเสาหลักที่ สี่ ของการควบคุมเข้ามา นั่นก็คือเทคโนโลยี มันเข้ามาเปลี่ยนเกมการควบคุมนี้ไปอย่างไรบ้างครับ
มันเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลเลยค่ะ นี่คือมิติที่เรียกว่าอำนาจนิยมดิจิทัล ซึ่งจีนเป็นผู้นำของโลกในด้านนี้เลย มีเครื่องมือสำคัญสำคัญอยู่ สาม อย่างนะคะ
ครับ
อย่างแรกที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันดีก็คือ The Great Firewall หรือกำแพงไฟขนาดใหญ่ของจีน
อ๋อ ที่บล็อกเว็บไซต์ต่าง
ใช่ค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่การบล็อกเว็บนะคะ มันคือการสร้างระบบนิเวศทางอินเทอร์เน็ตของตัวเองขึ้นมาทั้งหมดเลย ทั้ง WeChat Baidu Weibo ซึ่งถูกออกแบบมาให้ควบคุมและสอดส่องได้ง่าย เป็นการสร้างโลกดิจิทัลคู่ขนานที่ข้อมูลถูกกรองให้สอดคล้องกับแนวทางของพรรคค่ะ
แล้วเครื่องมือชิ้นที่สองล่ะครับ ดูเหมือนจะล้ำหน้าและเข้าไปเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของผู้คนโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ นั่นคือระบบเครดิตทางสังคม หรือ Social Credit System
อืม ได้ยินบ่อยมากครับ
นี่คือการนำเทคโนโลยี Big Data มาผนวกรวมกับเครือข่ายกล้องวงจรปิดจำนวนมหาศาลทั่วประเทศ ที่บางครั้งถูกเรียกว่า Skynet เพื่อรวบรวมข้อมูลพฤติกรรมของพลเมืองและให้คะแนนความประพฤติค่ะ
ให้คะแนนกันเลย
ค่ะ เช่น การข้ามถนนในที่ห้ามข้าม การไม่จ่ายหนี้ หรือแม้กระทั่งการวิจารณ์รัฐบาลบนโซเชียลมีเดียก็อาจทำให้คะแนนเครดิตลดลง ซึ่งจะส่งผลกระทบในชีวิตจริงเลย
ในโลกตะวันตกระบบนี้มักถูกมองในแง่ลบมากว่าเป็นเครื่องมือสอดแนมประชาชน แต่ในมุมมองของคนจีนเองเขามองเรื่องนี้อย่างไรครับ
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือจุดสำคัญที่ต้องเข้าใจ รัฐบาลจีนโปรโมทระบบนี้ว่าเป็นเครื่องมือสร้างสังคมที่น่าเชื่อถือ เพื่อจัดการกับปัญหาอย่างเช่น บริษัทที่ขายของปลอม หรือพฤติกรรมไร้ระเบียบในที่สาธารณะ
อืม ก็มีข้อดีในมุมของเขา
ใช่ค่ะสำหรับคนจีนจำนวนมาก พวกเขามองว่ามันคือวิธีลงโทษคนไม่ดีและให้รางวัลคนทำดี ถ้าคะแนนคุณต่ำ คุณอาจจะถูกห้ามซื้อตั๋วเครื่องบินหรือตั๋วรถไฟความเร็วสูง
โห
ดังนั้นเส้นแบ่งระหว่างความสะดวกสบายกับการควบคุมทางการเมืองมันจึงค่อนข้างคลุมเครือค่ะ
เป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อกำกับพฤติกรรมของคนทั้งสังคมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จริง ๆ แล้วเครื่องมือชิ้นสุดท้ายแล้วครับ
เครื่องมือชิ้นที่ สาม คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการภาครัฐ หรือที่เรียกว่า Smart Governance ค่ะ
Smart Governance
ค่ะ นี่คือการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการเมือง เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อลดอาชญากรรม หรือการจัดการจราจร ซึ่งประเด็นนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับรากฐานความชอบธรรมที่สำคัญที่สุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
คืออะไรครับ
นั่นคือความชอบธรรมจากผลงานหรือ performance legitimacy ค่ะ
ความชอบธรรมจากผลงานหมายความว่าอย่างไรครับ
หมายความว่าเหตุผลที่ประชาชนส่วนใหญ่ยอมรับการปกครองของพรรคไม่ใช่เพราะการเลือกตั้ง แต่เป็นเพราะพรรคสามารถส่งมอบผลงานที่จับต้องได้
ก็คือทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ชีวิตดีขึ้น
ใช่ค่ะทำให้คนหายจน มีชีวิตที่ดีขึ้น รู้สึกปลอดภัย การนำเทคโนโลยี Smart Governance เข้ามาใช้ ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าพรรคมีความสามารถในการบริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการพิสูจน์สัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนว่า คุณยอมให้เราปกครอง แล้วเราจะมอบความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคงให้
ครับ แต่แน่นอนว่าการมุ่งเน้นแต่ผลงานแบบนี้ก็คงมีด้านมืดเหมือนกัน
มีแน่นอนค่ะ เช่น ปัญหาหนี้สินของรัฐบาลท้องถิ่น ที่สร้างโครงการใหญ่โตเกินตัว หรือการละเลยปัญหาสิ่งแวดล้อมเพื่อตัวเลข จี ดี พี ค่ะ
พอฟังมาทั้งหมดทำให้เราได้เดินทางผ่านกายภาพของอำนาจในจีนที่ชัดเจนขึ้นมากจริงๆฮะ ตั้งแต่การรวมอำนาจสูงสุดแบบสามประสานไว้ที่คนคนเดียว พีระมิดแห่งการตัดสินใจที่เหลือแค่คน เจ็ด คน
ค่ะ
ไปจนถึงกลไกควบคุมภายในที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลัง และเสาหลักที่ สี่ แห่งยุคใหม่อย่างอำนาจนิยมดิจิตอลที่แทรกซึมไปในทุกมิติของชีวิต
อืม
ทั้งหมดนี้ประกอบกันขึ้นเป็นระบบที่ซับซ้อนและทรงพลังอย่างเหลือเชื่อเลยครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้คือกลไกที่ทำให้ระบบสามารถทำงานได้อย่างมีเอกภาพ และมีประสิทธิภาพสูงมาก แต่ในตอนท้ายนี้ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังนะคะ
ครับผม
เพื่อให้ไปขบคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ในเมื่อความชอบธรรมจากผลงาน หรือการที่รัฐบาลสามารถส่งมอบความเจริญและความมั่นคงให้ประชาชนได้ เป็นเสาหลักค้ำจุนที่สำคัญที่สุด
ครับ
คำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นหากวันหนึ่งผลงานนั้นเกิดสะดุดลงอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจที่ชะลอตัวยาวนาน หรือวิกฤตการณ์อื่น ๆ
อืม น่าคิดมากครับ
กลไกการควบคุมที่ซับซ้อนและทรงพลังที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ จะยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม หรือมันจะกลายเป็นระบบที่เปราะบางภายใต้แรงกดดันนั้น นั่นคือคำถามใหญ่สำหรับอนาคตของจีนเลยค่ะ